จับให้ได้คนมากกว่านะ
โอเคตอนนี้เราให้น้องกะทิเลือกก่อนดีกว่าน้องกะทิเลือกมาป้ายหนึ่งครับ
ใช่ครับ แด่วัยวุฒิของน้องแล้วกัน
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเอาแอบไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน
นี่มีซ่อนด้วยมีซ่อนด้วย
เลื่อนมาหนึ่งแผ่นป้ายครับ
อ่ะการเลือกมาครับอย่าดูสิ
อย่าดูสิครับ
นี่กันโกง
แผ่นเดิมเหรอบ้าไม่ใช่หรอก โอเค
เอาละครับกะทิมาดิ
กะทิมายืนข้างๆพี่กันเลยครับ
ตาย
โอ้โห
ของกะทิเยอะไหมของกะทิเยอะเปล่า
ถ้าเวลาจะถ่ายรูปคู่คุณต้องนอนถ่ายกัน อ้าวมาตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาวัดกันแล้ว
ครับ
ว่าจะมากกว่ากันหรือเปล่า พร้อมไหมครับการครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้ผมชนะผมขอก่อนได้ไหมครับ
ไอ้ ให้หอมหูเลยทีเดียว หอมแก้มก็ได้มา งั้นวัดกันเลยนะครับใครมากกว่า1 2 3เปิดเป็นป้ายปึ๊บ การชนะแบบนี้หอมแก้มน้องกะทิหนึ่งทีได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โห
อะไรครับ
ให้ก่อนให้ก่อน
มา พอยังพอยัง
น่ารักมาก
อ่ะ
น้องกะทิไม่ต้องเสียใจไม่ได้รางวัลนะ
ครับ
ได้ก่อนก็คุ้มละ ตอนนี้นะฮะเป็นทีมเจ้าบ้านครับ